เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เอ่อน้องน้องจะ <laughs> โอเคยังยังไม่จามนะครับ โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับเรามีกับเกม Honkai Star Rail นะครับ วันนี้นะฮะจะมาเปิดหาท่าน Herta นะครับผมเพิ่งมาเลยนะครับอ่าผมมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเก้า กับอีก สามสิบสาม ที่ผมเก็บมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับผมเก็บมาได้ยังไงก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเอ่อผมมี pity ค้างตู้อยู่ประมาณ น่าจะประมาณห้าสิบป่ะถ้าผมจำไม่ผิด ขอเช็คกันมึงผมจำไม่ได้นะครับ เป็นตัวละครที่น่าเปิดมากอ่ามีห้าสิบเอ็ดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่า ผมขอลองเชิงน้ำจิ้มสามใบก่อนนะครับมามาดูกัน ยังไม่มานะครับ ไม่มาไม่มาหรอกเออสามใบเองท่าน Herta เขาต้องแบบมันต้องถึงเลือดถึงเนื้อวะเออไปครับก็เป็น patch ใหม่นะครับผมอุ้ยโมเสนะครับเต็มแล้วโอเคมาฮะอันนี้ของจริงแล้วนะครับตอนนี้ตะกี้ pity ห้าสิบสี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับไปหกสิบสี่มาเลยเปล่ายังไม่ออกนะครับอืมโอ้โหไม่มีตัวละครด้วยแม่งมีแต่เอ่อ LC นะครับอ่ะผมกดทีละหนึ่งดีกว่าเพื่อเพื่อความปลอดภัยนะครับหกสิบแล้วนะเอ่อเท่าไหร่นะหกสิบสี่ใช่ไหมหกสิบห้ายังไม่มาหกสิบหกเราจะกดแบบนี้นะครับหกสิบเจ็ดโอ้โหเอาลึกซะด้วยถ้าคนนี้คนนี้เขาเอาลึกซะด้วยนะครับหกสิบแปดหกสิบเก้าโอ้ยยังไม่มาว่ะเฮ้ยเจ็ดสิบจะเข้า soft pity แล้วนะครับ soft pity อยู่ที่เจ็ดห้านะเจ็ดสิบเอ็ดยังไม่มาเว้ยเจ็ดสิบสองยังไม่ออกโอ้โหลึกซะด้วยเจ็ดสิบสามเอาแล้วเอาแล้วเริ่มลึกแล้วเริ่มลึกแล้วเจ็ดสิบสี่ยังไม่มาครับอ่ามาทีนี้แหละเริ่มแล้วผมขอแลกตั๋วมาสักใบหนึ่งก่อนให้มันเป็นอ่านะมาแล้วนะเจ็ดสิบห้ายังไม่ออกครับอ่าเรามาสิบใบนะครับเจ็ดสิบหกยังไม่มาเว้ยเจ็ดสิบเจ็ดยังไม่ออกเว้ยเจ็ดสิบแปดมาแล้วทุกคนท่าน Herta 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 ออกมาเป็น ไอ yes ตอนแรกผมก็ไม่ได้ด่าแต่ผมลืมว่าท่านว่าท่าน Herta เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบด่าแล้วเพราะตะกี้ผมเห็นเป็นลบล้างไงลืมลืมลืมโอเคสวย จัดไปหนึ่ง step นะครับงามๆผมขอ cap ไว้ก่อนนะมึง เกือบด่าแล้วตะกี้นี้อีกนิดนึง ลืมลืมว่าว่าเป็นตัวนี้โอเคได้มาแล้วนะครับ สวยงามอ่ะทีนี้นะฮะเรามี Herta เราไม่มี LC ไม่ได้นะครับเป็นของดีที่ต้องมีติดตัวเหมือนกันนะครับ LC เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าผม pity เท่าไหร่วะ น่า เออสี่สามเก้าสี่สิบโอเค แลกอีกใบหนึ่งกัน สามเก้านะอันนี้สี่สิบอ่ะ ดูที่ว่าจะตามมาด้วยไหม LC นี่โอกาสหนึ่งในสามเลยนะเยอะอยู่นะ อ่ะผมซื้อผมมาทีไอ้นี่นะเอ่อ ตะกี้สี่สิบใช่ไหมอันนี้ห้าสิบ ไม่ออกไม่มีก็ข้ามไปครับ หกสิบ มาไหม ยังไม่ออกครับ ข้ามเลยอุ้ยอันนี้ LC ใหม่ใช่ไหม อ่า โอเคครับ LC ใหม่ มาครับหกเอ็ด ยังไม่ออกนะครับอันนี้ pity ซอ pity น่าจะสตาร์ทที่หกห้าป่ะเพราะ LC มันมันสุดที่หกแปดสิบป่ะใช่ไหมการตีห้าดาวอ่ะ หกสอง หกเอ็ดหรือหกสองวะ หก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 เอ็ดป่ะ เพราะตะกี้ผมกดหกสิบไปใช่ป่ะนี่กดหก เออนั่นแหละหกสองหกสามอ่ะหกสามหกสาม ผมไม่รู้ว่า ถูกหรือเปล่าผมลืมตะกี้นี้ความจำสั้นนะครับผมหกสี่ ยังไม่ออกนะครับอุ้ยเพล่าหกห้า เข้า soft แล้วนะเข้า soft แล้วนะอันนี้ soft แล้วนะ หกหก มาแล้วทุกคน จะเป็นตัวไหนจะเป็นตัวอะไรจะเป็นตัวอะไร เอ๊ะจะเป็นตัวอะไรจะเป็น LC อะไร ปัญญาปัญญาปัญญา เชียว โอ้ my god ไอ้เหี้ยขนาดโอกาสเจ็ดห้าเปอร์กูยังหลุดอีกเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย ผมได้กี่โลผมขอดูกันผมมาใส่ LC หลุดสุดแล้วตอนนี้เพราะว่าผมต้องการจริง หกหกเฮ้ยได้อยู่ทุกคนมีโอกาสอยู่ ไปกดเลยถ้างั้นไปสิบ อ้าว ได้แล้ววันเนี้ย เฮ้ยมัน LC มันมีการันตีว่าผมลืมแล้วอ่ะ เออก็ดีเหมือนกัน ได้ปะเดี๋ยวลองลองลองดูผมไม่ไม่มั่นใจผมจำไม่ได้ว่ามันมีการันตีหรือเปล่าอ่ะ อ๋อ มีแถมสี่ดาวมาให้ด้วย ผมไม่ชัวร์นะครับ ดีไหม เออ โอเค ได้ละ แสดงว่ามันมันการันตีนะครับ อ่า ถ้าหลุดไปรอบหนึ่งแล้วมันจะการันตีได้อีกอันหนึ่ง สวย โอเคครับ สบายสบายเลย สบายสบายป่าวะทุกคน เออ นะ ชิวๆเลย อันนี้เหลือสามใบแรกมาด้วย แล้วก็อันนี้อีกห้าสิบเก้าบวกสาม หกสิบสอง อุ้ยเหลืออีกตั้งหกสิบสองโลทุกคน เออ มีพอเปิดแบบหลิงชาอะไรเงี้ยไอ้สองตัวนี้ผมมีแล้วนะ ไม่ต้องเปิดละ หลิงชาหรอ เปิดดีป่ะ หุ้นจะขึ้นไหม ไม่เอาดีกว่า ผมเก็บไว้ก่อน ขอเก็บไว้ก่อนนะตอนนี้เราเรามา enjoy กับ เอ่อ สิ่งที่น่าสนใจกันดีกว่านะครับ เฮ้ย มีคู่มือการพัฒนาด้วย อืม อันนี้ระบบดีนะครับ ระบบดี แต่ว่านี่ตอนนี้ เดี๋ยวอยู่ไหนวะ นี่นะ อ่า ท่าน Herta เลยนะครับ มา ผมเต็มของไว้ปะของ รู้สึกของอัพน่าจะยังพอมีอยู่นะ
いいものが見られるよ。このまま昇格してみて。
เออ เออ อ๋อ แค่นี้เหรอ พูดแค่นี้เหรอ นึก นึก นึกว่าจะมีพูดอีก ก็อุตส่าห์รอ รอฟัง โถ เอ้ย ผมลืมแคปไอ้นี่ไว้ว่ะ แย่จัง ตะกี้ที่ผม ที่ผมค้างไปแป๊บนึงตอนได้ Herta ก็ไอ้นี่นะครับ แคป capture ภาพไปเฉย อ๋อ ต้องใช้ของใหม่ ไม่ใช่ของใหม่นี่หว่า มันใช้อันนี้นี่ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มเองดีกว่า ถ้างั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แค่ได้แค่นี้ก็โอเคละ ดีใจละนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ โอเคครับทุกคนครับ หลังจากที่ผมไปลองวิเคราะห์มาดูนะครับผม รู้สึกว่า Herta คนเดียวน่าจะไม่พอนะครับผม ผมจำเป็นต้องกดหลิงชามาอีกสักตัวหนึ่งนะครับผม เพราะว่า เอ่อ หลิงชาจะเป็นตัวที่ combo กับ Herta ได้ดีสุดนะนะครับ เพราะฉะนั้นแหละ ผมคิดว่าผมต้องกดหลิงชามานะฮะ เอ่อ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าผมมีทั้งหมดกี่โลนะ อุ้ย มีนี้ด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ นี่ผมเพิ่งเห็น What the hell โอ้โห สองพันหก ซื้อตัวสิบใบ คุ้มไหมเนี่ย เอ่อ ผมมีทั้งหมด หกสิบสอง โล เออ น่าจะ น่าจะพอให้ออกหลิงชาได้อยู่ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าจะได้ป่ะ มา สิบ ไม่มา ถ้ามาก็แปลกนะครับ มา ยี่สิบ ได้ก็ได้ ได้ก็ปันสองตัว ไม่ได้ก็ปล่อยไว้แค่นั้น สามสิบ ยังไม่มานะครับ สี่สิบ ผมกดแบบไวๆเลยแล้วกัน แต่เออ แต่ว่าถ้าเรากดอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มีโลเปิดไอ้นี่ปะ LC แต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไร ห้าสิบ มาไหม เฮ้ย มาว่ะ พิตตี้ เฮ้ย หลิงชาเปล่า หลิงชาเปล่า เอาแล้ว เป็นตัวอะไร ตัวแรกเลยไหม หลิงชาไหม อ๋อ ยังไม่มา ยังไม่มา หลิงชา yes <laughs> โอ้ยสบายใจแล้วทุกคน โอ้ได้ได้แอสตาเพิ่มอีก อืมอืมเต็มเต็มโอ้โหสี่ดาวเน้นๆ โอ้โห ได้ตามได้ตามใจสั่งจริงๆนะครับ สุดยอดว่ะ เออ ครบแล้ว ทีนี้ทีมผมก็เล่นได้แล้ว ชิวๆแล้วสบายๆ ไอ้นี่ไม่ต้องมั้ง ไม่จำเป็นมั้ง หลิงชามันใช้น่าจะใช้ LC ธรรมดาได้อะผมคิดว่านะ กดไม่สักสิบอันแล้วกันมา ลองดู หรือไม่กดดีว่าเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนดีกว่า ผมคิดว่าหลิงชาน่าจะใช้ LC สี่ดาวได้ คิดว่านะ เออ คิดว่าน่าจะใช้ LC สี่ดาวได้โอเคครับ อันนี้จบจริงๆแล้ว ไม่มีต่อแล้ว ผมคิดว่าไม่กดแล้ว เพราะกดไปก็ไม่น่าได้นะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันครับ